ครั้งที่แล้วเราย้ายเข้าบ้านร้าง
แม้จะมีผีสิง
โดนผีประทับร่าง
แต่เราก็กลายมาเป็นเพื่อนกับผี
สุดท้ายผีเลือกไปสู่สุคติ
ครั้งที่แล้วเราเช็ดคราบสกปรกในบ้านออกจนเกลี้ยง
การรีโนเวทหน้าบ้านทำให้ต้องโค่นศาลเก่าๆออกไป
ทำให้มีวิญญาณตนใหม่มารังควาน
เรามาสร้างห้องพระให้ผีไปเกิดได้
และรีโนเวทบ้านในฝัน
ให้สำเร็จกัน
สวัสดีค่ะ นี่เป็น part ที่สองของ
การรีโนเวทบ้านผีสิง
เราค้างกันอยู่ที่กำลังรวบรวมดอกไม้ไปขายในเมือง เพราะไม่มีสลึงจะปูพื้นต่อแล้ว
ไหนมาดูซิถูมือเลย จะต้องได้เงินเยอะใช่ไหมอะแย่และเงินเหลือ ร้อยห้าสิบสี่ จัดไว้ออคิดกับอะไรดีอะกับลิลลี่สีชมพูอะพุ่มหมดตัวเหลือเงินเพียง สิบเก้า อุ้ยลิลลี่สีชมพูสวยเวอร์ ไปออกไปหน้าบ้านกัน ดอกไม้เพียงสองอย่างเนี่ยนะจะทำให้เรารวย ไม่มีคนเลยอะใครจะมาซื้อดอกไม้เราในวันที่หิมะหนาขนาดนี้
นี่ไงคะลานตรงกลางนี่นี่นี่เลย เรามาเปิดขายกันตรงนี้เลย เพราะว่ามีคนขายกาแฟอยู่พอดี
แล้วก็เอาดอกไม้ที่เรามีเงินลงทุนเพียงสองช่อมา มา stock table กัน ซื้อหน่อยเถอะค่ะ ดิฉันกำลังหาเงินรีโนเวทบ้านค่ะ ซื้อไปแล้วค่ะ หนึ่งพันแปดสิบสาม โอ้ มันกำไรเยอะจริงๆด้วย ความซวยต่อมา ขายของยังไม่ทันเสร็จ แต่ปวดฉี่มาก แถวนี้ไม่มีห้องน้ำสาธารณะเลย จำเป็นจะต้องอะไร เดินจากระยะกลางเมือง เดินแบบบิด เดินเร็วไม่ได้เยี่ยวจะรั่ว เพื่อกลับมาที่บ้านที่ซึ่งอยู่ตรงไหน นู่น ก็ต้องหยุดขายไปก่อน ส่วนเราก็เดินตั้งแต่สองทุ่ม สามทุ่มครึ่งเพิ่งถึงบ้าน
ไม่ได้แค่กลับมาเข้าห้องน้ำธรรมดาอาบน้ำกินข้าวนอนด้วยจ้ะ แล้วก็ทิ้งร้านไว้อย่างนั้นเลย
โอ้ คนเมืองนี้ซื่อสัตย์สุจริตมาก ไม่มีใครเอาดอกไม้เอาของของเราไปเลย จะปิดร้านกลับบ้านแล้วซื้อไหมคะ ทำไมอ่ะ มันแพงหรอ โอ้ ในที่สุดมีคนซื้อแล้วอ่ะ อันละพันเอ็ด
เพื่อให้ธุรกิจร้านดอกไม้ไปต่อได้นะคะ เราก็จะต้องกลับไปเรียนรู้ทักษะการจัดดอกไม้ให้มันสูงกว่านี้ก่อน
ตอนนี้กำลังดูรายการ Dream Home Decorator แต่งบ้านจะได้เป็นไอเดียในการรีโนบ้านเราเองด้วย
เงินยังไม่ถึงไหนเลยมันวนมาก เล่นซีรีส์อื่นไม่เห็นเคยเป็นแบบนี้อะเสร็จแล้ววันนี้ก็จะต้อง build skill เพิ่มนิดหน่อยไม่ยอมไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เครื่องทำพิซซ่าอยู่ได้ถูกไหมอยู่ได้เลยอะอยู่แบบกินอาหารตู้เย็นซีเรียลมานานแล้วก็สงสารอะไหนๆชีวิตก็ไม่รู้จะสำเร็จไหมเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ดิฉันไม่มั่นใจว่าซิมดิฉันจะแก่ตายไปก่อนจะทำสิ่งนี้สำเร็จหรือไม่ฉะนั้นก็กินพิซซ่ากันดีกว่า
ถ้าเอาแต่ประหยัดเมื่อไหร่จะได้ฟุ่มเฟือย จะยังไม่จัดดอกไม้มันขายออกยากเหลือเกิน เรามา max skill จัดดอกไม้กัน จะยากแค่ไหนกัน
และเลเวลแปดแล้วค่ะ แต่เราไม่หยุดแค่นั้น ในเมื่อสวรรค์จะกลั่นแกล้ง เราก็ต้องทำให้เกินไปเลย
และก็ได้เลเวลเก้าแล้วในที่สุดนานเหลือเกินนั่งอ่านจนถึง ฮะ เจ็ดโมงเช้า What เข้าห้องน้ำอาบน้ำแปรงฟัน เงินเก้าร้อยนี้ต้องเก็บไว้ในการลงทุนจัดดอกไม้เพื่อให้ได้เงินหมื่น ทำช่อสีม่วงบ้างแล้วกันไม่เคยทำ อู้ สวยมาก มารอบนี้ขี้เกียจจะเดินทางค่ะ ขายหน้าบ้านกันแต่ว่าขายอีกฝั่งหนึ่งโอ้หิมะ
อ่ะ start yard sale แล้วเร่เข้ามาค่ะ เร่เข้ามาได้โปรดซื้อกันเยอะๆเลย ความซวยเราจะซวยตลอดเวลาจริงๆหรอ มันจะไม่ได้เลยเหรออันละหมื่นอ้าวไม่มีใครซื้อเฮ้ย มีคนซื้อแล้วทุกคนคุ้มที่รอ สี่ สี่พันเจ็ดร้อย เก้าร้อยยี่สิบสี่ อันสุดท้าย สามพันสามร้อย ฉันจะไม่มาตากหิมะตรงนี้อีกต่อไป
แล้วคุณเป็นใครคะมากินพิซซ่าดิฉัน เออไม่เป็นไรเขาอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ให้กินให้กิน ในขณะที่เราเจอหนทางหาเงินทีละหมื่นได้แล้ว ไม่รู้จะไปยืนขายข้างนอกยังไง เพราะข้างนอกมีพายุหิมะ แต่เราก็ไม่ย่อท้อจัดต่อปะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครั้งที่เกือบร้อยของซีรีส์นี้ชีป่วยค่ะ อยากจะบ้าตายรายชั่วโมง
หายแล้ว thank you เราจะเปลี่ยนโต๊ะขายของเป็นแบบใหม่ค่ะ
เราว่านะของ Home Chef Hustle น่าจะดี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมา พวกคุณต้องซื้อ
เฮ้ย สี่พันสองร้อย แฟนเก่าเรามาช่วยซื้อดอกไม้อันละ สี่พันสองร้อย อ่ะ ขายออกหมดแล้วอ่ะทุกคน มีเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ทุกคนไม่รู้หรอกว่าเรารู้สึกดีใจแค่ไหน มันเหนื่อยมาก
ได้พิซซ่าชีสแล้วเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน นี่พวกเราจะรีโนเวทอะไรยังไงกันดี เวลาเรารวยอ่ะ อ่างอาบน้ำมันสกปรกเราทำไงคะ ซื้อใหม่เลยไม่ต้องทำความสะอาด นี่จนไม่มีอีกต่อไปแล้วผนังเป็นรา ยังไม่เลือกโทนสีบ้านนะคะ แต่ว่าทาสีขาวเป็นเบสไปก่อน อู้ ราหน้าบ้านต้องขัดเหมือนกัน หน้าบ้านสะอาดเอี่ยมขึ้นเยอะ เอาผนังไม้อันนี้ออกเพราะว่าเราตั้งใจจะทำใหม่หมด หุย อันนี้เป็นหินสีดำที่ไฮโซมากเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดไป ฤดูนี้ทำให้รีโนเวทบ้านไม่มันเลยค่ะทุกคน เราขออนุญาตเปลี่ยนฤดูนะ มันมองเห็นอะไรไม่ชัดเลย ขอให้เข้าสู่สปริงแล้วได้ไหม ขอร้อง รอหิมะละลายจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยว สตรอเบอรี่ที่เราวางไว้มั่วๆ มันผ่านฤดูหนาวมาได้ ตอนนี้หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูผีหลอกวิญญาณหลอนน้อยลงเยอะ อู้ลืมค่ะ เคลียร์หญ้าหน้าบ้านหน่อย ก็จะเป็นการเคลียร์ไปไว้ข้างๆอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะได้จัดการทีเดียวเลย กระดาษหนังสือพิมพ์เละๆพวกนี้ก็เก็บทิ้งนานแล้ว แค่นี้ก็ดูเรียบร้อยขึ้นมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆซ่อมประตูซ่อมหน้าต่างมันก็จะดีขึ้นแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปขายพวกนี้ทั้งหมดแล้วก็ลดเงินให้เหลือเท่ากับตอนก่อนขายก็คือ สองหกเก้าเก้าเก้า โอเค เราลืมทิ้งนายไปได้อย่างไร โอเค เราจะได้เริ่มจากหน้าบ้านกันจริงจังละ เรามาดีไซน์ไอ้หน้าบ้านนี้ใหม่กันก่อนดีกว่าไหมทุกคน ไม่ชอบอย่างมากเลยไอ้ตะแกรงลวดหนามเนี่ย
เอาล่ะ เราขออนุญาตกลับบ้านมาด้านนี้ เพราะว่ารีโนเวทง่ายกว่า ด้านหน้าก็คิดว่าจะปลูกพุ่มไม้ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็เพ้นพื้นหินแบบเดียวกันกับอันเก่าเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มฐานบ้านเข้าไปให้มันเนียบขึ้นอย่างนี้นะ ครบ แต่ว่ายังไม่ดูดีขึ้นเท่าไหร่ เพราะอะไรยังมีหลาย element ที่ต้องเอาออกไปอย่างเช่น รั้วอันนี้นะคะ เราจะทุบออกให้หมด มาลองดีไซน์กันซิว่าเราจะกั้นความเป็นส่วนตัวด้วยอะไรแทนลวดบ้าง หมดละ โอเค แน่ๆตรงด้านหน้านี้เราจะปิดทึบ เราจะลองใช้ลายนี้สีดำของ University ดูนะคะ อู้มันก็เนียบขึ้นเยอะนะ เพียงแต่บันไดหินจะไม่เข้าละ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนฐานบ้านเพื่อให้เขามาจากเซตเดียวกันกับบันได เขาจะได้เป็นดำเดียวกัน มันจะได้เหมือนมาด้วยกันนิดนึง เราก็จะติดเลขที่บ้านประมาณตรงนี้ เสร็จแล้วก็ติดไฟให้กลางคืนส่องสว่าง ตู้จดหมายก็อยู่ตรงนี้ เราอะคิดออกนะว่าตรงนี้จะทำยังไง แต่จะทำใน The Sims ยังไงเนี่ยนึกไม่ออก เดี๋ยวลองวาดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ต้องย้ายเลขที่บ้านกับตู้จดหมายออกมาหน่อย เพราะว่าแผนของเราคืออยากทำเป็นประตูที่เปิดออกสามบานแบบนี้ กรีดใช่ เป็นบานซี่ๆไม้แบบนี้เลย อันนี้ของ Island Living แต่เป็นหน้าต่างไม่เป็นไร เราไม่ได้กะจะใช้งานจริงอยู่แล้วค่ะ เราอยากให้เขาเฉียงเพื่อตกแต่งอยู่แล้ว นี่ พอเราวางแล้วเราก็จะทุบผนังออก ก็จะเหลือแต่บานเสมือนเปิดแบบนี้ ใช้เลยถูกใจใช้เลย ได้แล้วดีใจมาก เฮ้ย ประตูโค้งอันเนี้ยเปิดตรงเนี้ยได้พอดีเป๊ะเลยทุกคน แล้วเราก็สามารถเลือกเป็นสีดำเพื่อให้ขอบเขาไปด้วยกันได้ ก็จะเป็นความโปร่งสว่างสดใสเข้าสู่ในบ้าน ข้างในเนี่ยเราอยากจะให้เขาเป็นสองคูหาที่ทะลุหากันโปร่งๆ ฉะนั้นนี้จะทิ้งไปแล้วก็อันนี้ก็จะทิ้งไปนะคะทาสีเดียวกันกับด้านนอกไปก่อนเพื่อให้เราคิดอะไรออก แล้วก็อันนี้ก็ทุบค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ประตูของ Desert Lux เหมาะที่สุดก็จะเปิดโปร่งทั้งสองฝั่งเลย ไม่มั่นใจว่าเข้าไหม แต่เพื่อให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านเข้ามาตรงนี้ได้ เราก็จะวางกระจกสองอันคู่กันตรงนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนประตูให้ใหม่อีกเช่นกัน พื้นที่ดูทีวีทำงานกินข้าวนอนก็จะถูกร่นมาตรงนี้ให้หมด บริเวณประมาณนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นช่องโปร่ง เดี๋ยวเราลองดูซิ เออ นี่ไง ตรงพอดีเป๊ะเลย ส่วนที่เป็นโปร่งยาวขึ้นมาข้างบนเนี้ย ถ้าเราทำเป็นกระจกใสมันก็จะได้แสงแดดทะลุลงไปตรงพื้นที่นั่งเล่นตรงเนี้ย แต่แปลว่าเราต้องออกแบบที่เหลือเนี้ยใหม่หมดเลยด้วย ภาพที่ได้ก็จะเป็นร่องหลังคาใสตรงกลางแบบนี้ที่เราต้องการค่ะ และตรงนี้สิ่งที่เราอยากทำก็คือทุบออกค่ะ ออกไปเลย ให้เป็นสองคูหาที่ connect กันไปเลย อาจจะมีอะไรกั้นตรงนี้เล็กน้อย นี่ค่ะ เราจะเอา siding แบบนี้แบบนี้ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ เดินเข้ามาก็จะเห็นระแนงไม้วิ่งไปแบบนี้ใช่ไหมคะ จะทำให้มันดูเหมือนวิ่งต่อเนื่องขึ้นไปแนวตั้งข้างบนได้ไหม ก็คือเราจะต้องหาไม้ลายแนวตั้ง แต่ความ The Sims คือมันเหลือ gap ตรงนี้ เดี๋ยวเราแก้ยังไงได้บ้างดูสิ ใส่ขอบสีดำให้เขาเพื่อให้ดูเรียบร้อยมากกว่าขาวไปเปลือย ตรงนี้พอทุบเปิดโปร่งขึ้นมาเจอบันไดก็จะมองขึ้นไปเป็น double volume แบบนี้ ฉะนั้นราวกั้นตรงชั้นสองเหมาะมากก็น่าจะเป็นแบบใสขอบไม้แบบนี้เช่นกัน อ่ะ พื้นแบบนี้น่าจะดูสะอาดเรียบง่ายแล้วก็สมัยใหม่ มองมาจากด้านหน้าก็ค่อนข้างชอบเลยนะ อาจจะลองปูเป็นหญ้าอย่างนี้ อู้เอาต้นนี้ไว้ตรงกลางดูดีไหม เราจำได้ว่าน้ำตกมีแบบติดผนังของสปาเดย์ โอเค สรุปว่าเราตัดสินใจวางน้ำตกแต่ลดขนาดเขาให้เล็กจิ๋วแล้วก็เอาระแนงขึ้นมา ข้างบันไดฝั่งนี้เราก็ลากออกมาเป็นห้อง เราก็จะมีพื้นที่พักตรงนี้พอดีจากการทำห้องน้ำมาวางประมาณนี้ดีไหม ก็เอาหินมาเรียงๆ ภาพทางขึ้นบันไดที่ใช้เวลาไปนานพอสมควรกับ detail ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ และมองจากฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ค่าไฟ เก้าร้อยยี่สิบสี่ เดี๋ยวแวบจ่ายค่าไฟแป๊บ โซนการทำงานไม้น่าจะมาไว้ด้านข้างบ้าน เพราะว่าบรรยากาศกำลังดีไหนลองมาเริ่ม craft เฟอร์ซิ อ๋อ เรามี skill handiness ถึงเลเวลหกเลยงั้นเหรอ มา มา craft เก้าอี้นั่งเล่นหน้าบ้านตัวหนึ่งค่ะ โอ้ เสร็จแล้วค่ะ แล้วอยู่ที่ไหนเอ่ย นี่ค่ะ เก้าอี้ที่ craft เสร็จแล้ว เดี๋ยวลอง craft ต้นไม้มาห้อยดูนะคะว่าเข้าหรือเปล่า hanging plant เราถักอะไรที่มันดูมินิมอลได้ไหม เดี๋ยวขอลองใช้ดูก่อนนะคะว่าเก้าอี้เข้าไหม ถ้าไม่เข้าเราก็จะไปดูใน
Build Mode นะคะว่ามีงานไม้อย่างอื่นมาแลกได้ไหม เสร็จแล้วไหนดูซิสีไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ซิมเราใช้เวลา craft จริง ฉะนั้นก็จะแลกกับอันนี้แทน จริงๆเราพยายามหา mod ที่ craft ของใน แคส ทั้งหมดได้แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่มี เราเลยต้องใช้วิธีนี้เอา
เดี๋ยวเราลองเอาหินแบบเดิมเนี่ยปูชั้นสองไปด้วยกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราต่อพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ออกมาชั่วคราวนะคะ เป็นพื้นที่ craft ของชั่วคราวของเรา อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเรียนรู้คือการปั้นดินเผา
ผนังด้านในเราคิดว่าให้เขาโชว์ texture ความปูนเปลือยแบบนี้ก็เท่ดีนะ และเพื่อให้มีการกั้นความเป็นส่วนตัวเล็กน้อย เราก็จะเอาที่กั้น CC ตัวนี้มาเรียงกันนะคะ กด out แล้วก็เรียงกันให้ตรงแบบนี้ ด้านหลังบ้านก็จะทุบท่อออกให้หมด แล้วก็หน้าต่างตรงนี้ด้วยค่ะ การอยู่กินนอนของเรายังจะต้องทดกองรวมกันตรงนี้ไปก่อนจนกว่าเราจะคราฟทุกอย่างเสร็จ เดี๋ยวค่อยกะกันนะคะว่าเงินพอไหมที่จะทำข้างในตอนนี้เลย เดี๋ยวเราทำด้านนอกให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นการลดขนาดต้นไม้อันนี้ลงหนึ่งครั้ง แล้วก็เรียงไปเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นพุ่มไม้แบบนี้เรียงกันไป แล้วก็ใช้ debug อันนี้มาครอบตรงต้นไม้ทุกอัน พื้นที่หลังบ้านก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็สเปรย์เป็นหินหมดเลยไม่ได้เน้น แล้วก็มีต้นไม้สองการเรียงหินหลังบ้านแบบไม่สมมาตรก็เสร็จเรียบร้อย
ต้น
แล้วเราก็ปูแผ่นกระเบื้องอันนี้ที่มันเป็นเทาใกล้เคียงกับขอบบ้าน แล้วก็ใช้การขีดเส้นอันนี้ล้อมรอบบ้านนะคะ มันจะได้ไม่ดู contrast เกินไปกับแนวถนน ส่วนศาลเจ้าหน้าบ้านอันนี้ วี เจ ทำลายทิ้งไป เพราะคิดว่าไม่ modern อีกต่อไป แล้วก็เดี๋ยวทำห้องพระแนว modern กันเอาค่ะ ทุกคนเราน่าจะทำโซนนั่งกินข้าวได้ก่อนโซนนั่งเล่น เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ในเลเวลหกยังไม่มีโซฟา ฉะนั้นก็จะเอา dining table กันก่อนค่ะ ต้องไหวเท่ากับที่ฉันทรมานทรกรรมซิมมากไปหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูแลตัวเองก่อนสักครู่นะคะ มานอนเลยมานอนในห้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมด่วน
เดี๋ยวเราปิดไฟให้หมด แล้วก็จุดแต่เทียนดีไหม
อ่า บรรยากาศใช้ได้
ฉากต่อไปนี้ไม่เหมาะกับผู้ชมที่กลัวผีอย่างรุนแรง สามารถปิดตาไปก่อนได้ค่ะ
คืองี้ค่ะ คืนนั้นเราหลับไปแล้ว แต่ได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากทางด้านหลัง พอค่อยๆพลิกตัวไปดูก็เป็นเท้าคนเขย่งรำค่ะ เห็นผ้าถุงชัดเจนมาก ไม่รู้อะไรทำให้ค่อยๆมองตามขึ้นไปข้างบน ก็เห็นว่าใส่ชุดไทยแบบจัดเต็ม อะไรไม่รู้ทำให้อยากมองขึ้นไปข้างบนเกือบเป็นลม เพราะว่านางรำไม่มีหัวค่ะ อยากหยุดมองแต่หยุดไม่ได้ อะไรบางอย่างทำให้จ้องจนกว่าเขาจะแสดงจบ
ผีตนใหม่ก่อกำเนิด เพราะเราโค่นศาลค่ะ แต่ภารกิจเรามีเยอะอะ เดี๋ยวถ้าวันนี้ว่างจะหาเวลาคุยด้วยนะ วันนี้เราอะจะต้องเพิ่มทักษะการปั้นหม้อดินเผาเพื่อเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้แล้วก็ของตกแต่งบ้านเราด้วย ตื่นเต้นนะ คำตอบที่ว่าทำไมผีต้องส่งเสียงดัง หรือสิงผู้คน ผีก็มี energy ผีค่ะ จะสามารถเติมพลังงานให้เต็มด้วยการสิงในสิ่งของ ไม่ก็ดึงพลังจากสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์ friendly สุดๆ น่ารักเหมือนสัตว์เลี้ยง วุ่นวายอยู่กับรำสวยไม่ได้นะ รำสวยต้องรอก่อน เรายังทำไม่ถึงชั้นสอง ห้องพระต้องอยู่ชั้นสอง เฮ้ย หรือว่าเราจะเริ่มจัดข้าวของกัน แล้วเราย้ายขึ้นไปใช้ชีวิตชั้นสองกันดีไหมคะ เนี่ยเอาขึ้นไปให้หมดเลย มันจะได้โล่งๆนึกอะไรออก ตอนนี้เรากำลังเหงาปากอยู่พอดี คนมี sixth sense อย่าง วี เจ หาได้กลัวไม่ก็พยายามคุยกับรำสวยดูซิ ขอใช้ชีวิตปกติในบ้านนี้โดยที่เธอไม่รบกวนได้ไหม อ้าวเขาดีใจที่เราคุยกับเขาได้ แต่พักผ่อนสมอง วี เจ จากการทำงาน craft ไม้ด้วย ปั้นหม้อดินเผาดีกว่าไหมคะ ก็ซื้อวัตถุดิบมาเลยตอนที่ยังมีเงินเราต้องปั้นเยอะ เรา craft อะไรวิเรา craft จานกันเองได้ ทุกคนว่าจานสีอะไรจะเข้ากับบ้านหลังนี้ อู้ เสร็จแล้ว โอ้ไม่สวยมาก เดี๋ยวขอลอง craft สีส้มมาเทียบวิสีส้มคืออันเนี้ยคุณลายสวยมากเวอร์ เมื่อถึงเวลาตีหนึ่งนี่เราอยู่กันถึงตีหนึ่งแล้วเหรอ วี เจ เกิดอาการหวาดกลัวอย่างมาก เพราะว่าบ้านหลังนี้มีผีอีกแล้ว อ่ะ ขายรูปภาพออกไป แล้วก็มา build skill รูปภาพต่อ เพราะว่ายังวาดไม่สวยเลยค่ะ เริ่มรู้สึกหิวจำเป็นจะต้องเดินมาจุดที่ผีกำลังสิงสู่อ่างอาบน้ำอยู่หวังว่าชีจะไม่กลัวจนทำงานไม่ได้นะ แล้วก็วาดรูปกันต่อ รูปอะไรเนี่ย painting level สาม จาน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 แล้วต้องทำอีกกี่อันน่ะ เพื่อให้ครบเซต ทั้งที่มันน่าเหนื่อยมาก แต่เป็นซิมที่ไม่เคยบ่นทำไปเรื่อยๆทำตลอด จะโชคร้ายโชคดีอะไรก็ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ เสร็จแล้ว โอเค วี เจ ไปพักได้แล้วเราก็มาเรียงกันซิ มันจัดเซตมาได้เลย มันเป็นเพราะสล็อตโต๊ะดิฉันหรืออย่างไร เราทำเป็น shelf เข้ามุมแบบโชว์จานแทนดีไหม แล้วก็เสร็จแล้ว shelf โชว์จาน craft เอง โต๊ะนี้จัดดอกไม้มาวางแล้วเก้าอี้เราก็ว่าน่าจะสวยแล้วนะ มันความ craft มือเนาะ ของก็มาทีละนิดทีละนิด อ่ะ หั่นสลัดทานเอง โอเค จะได้สลับกิน healthy บ้างแค่นั้นแหละ เดี๋ยวให้เล่นเกมสั้นๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ก็คิดว่าน่าจะมาสู่การ craft เฟอร์นิเจอร์ต่อได้แล้ว คือดิฉันอยากได้เก้าอี้หกตัวและดอกไม้กลางโต๊ะอย่างมากตอนนี้ เดี๋ยวเราลองอ่านหนังสือ unlock ให้เป็นเวลเจ็ดดูสิคะ ว่ามันจะมี item อะไรเพิ่มมาหรือเปล่า เลเวลเจ็ดเดี๋ยว ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ไหนๆก็เจ็ดและอ่านจนถึงแปดเลยไหมคุ้มเหลือเกินที่มาถึงเลเวลเจ็ดเราจะ craft ซิงค์น้ำเองได้แล้ว นี่ craft ออกมาก็จะเป็นลายแบบนี้สวยมาก แต่ก็เหมือนเดิมแลกกับของใน build mode ที่คุณภาพเดียวกันเพื่อให้เขาเข้าเซตกันแบบนี้ complete ค่ะ เราจัดดอกไม้กัน จัดดอกไม้จัดดอกไม้ คือในซีรีส์นี้เราใช้ดอกไม้ตกแต่งบ้าน ฉะนั้นแล้วเราจะต้องวาง mod ที่ทำให้ดอกไม้ไม่หมดอายุค่ะ กล้วยไม้สีขาววางตรงไหนไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง อ่า แล้วเราก็ลองวางเจ้ากระถางสีดำนี้ก่อนดูสิโต๊ะเก้าอี้ที่ craft เองบวกกับดอกไม้ที่จัดเอง อย่างสวยงาม กรีดกรีดกรีดมุมทานข้าวเป็นรูปเป็นร่าง อุ้ยแฟนสาวมาหา ซื้อ Dior ให้เราซื้อ Chanel ให้เราเหรอ ผู้หญิงเปย์อะผู้หญิงเปย์มา เราก็เปย์กลับ เราซื้อสร้อยให้เขาไหมคะ Heart Necklace ให้จดหมายรักกับกุหลาบเบาๆก่อน เราไม่เคยเห็นแอนิเมชันของ mod นี้เช่นกันไหนมาดูซิ น่ารัก แล้วมีกุหลาบกับจดหมายด้านหลังทุกคนหุย มีจดหมายมาให้ด้วยอู้น่ารักมาก มี detail ความถือจดหมายแล้วก็อ่านด้วยนะ เอมม่า เอมม่าต้องใจเย็นนะ เอมม่าบอกว่า I've been thinking about this a lot if you like to live together สาวคนนี้รุกแรงอยู่นะ เปเราไม่พอ ขอเข้ามาอยู่ด้วย เรามีเตียงเตียงเดียวเอง แถมเป็นเตียงที่ไม่ค่อยสบายเงินก็เหลือแค่นี้ เดี๋ยวเขามาลำบากกับเราอะบวกกับเลี้ยงซิมสองคนผีหนึ่งตนไม่ไหวหรอก กลบเกลื่อนด้วยการให้กุญแจบ้านไป แต่แต่มาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ยังย้ายเข้ามาอยู่ไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วย หวานหวานกลบเกลื่อนไหมทุกคนเราเราหวานกลบเกลื่อนไปเลย เออ ใช้ mod อันใหม่นี่ Intimate Slow Dance ทำยังไงอะ Service ชาวยูริสักหน่อย Intimate Slow Dance จะบอกว่าเต้นรำกลบเกลื่อนก็ใช่ เดี๋ยวทานข้าวกันดีกว่า ชวนเขาทานข้าวไหมนี่ call to meal แล้ว เรียกแล้วแล้ว เอ้า เฮ้ย โทษนะคะ ดิฉันเรียกแฟนดิฉันไม่ได้เรียกคุณ เรียกว่ามากินข้าวกันไม่ได้เจาะจงชื่อ พอไม่เจาะจงชื่อเป็นไงล่ะ ไม่มีหัวก็นัวด้วยได้ อะ อยู่ด้วยกันไปอย่างเงี้ยแหละ ล้างจานให้ด้วย กินเสร็จทำอะไร ซ้อมรำ เต็มที่เลยนะ อยู่ได้ตามสบาย ค่าไฟค่าน้ำค่าเช่าไม่ต้องจ่าย หัวจะปวดไปซ้อมวาดภาพกันดีกว่า เพราะว่ายังไม่เจอภาพที่ถูกใจที่จะวางตรงมุมนี้หรือมุมอื่นๆเลยอะ่ะ มันจะต้อง build skill กันขึ้นไปสูงนิดนึงกว่าจะเจอรูปที่ถูกใจเลยค่ะ อ๋อ ที่ยังไม่มีรูปสวยๆสักทีเพราะว่า painting เราเพิ่งจะเลเวลสามเอง ใครซ้อมรำก็ไม่สนและง่วงเหนื่อย
แล้วคุณไม่กลัวเหรอครับ อยู่กันจนชินแล้วค่ะพี่แจ็ค
โอเคเจ็ดโมงเช้าตื่นกัน ในเมื่อเรายังคิดเรื่องรูปภาพไม่ออกเรามาทำมุมต่อไปกันเลย เราตั้งใจให้ตรงนี้เป็น Open Kitchen ลองดูซิว่าเรามาทำ Counter Kitchen ได้หรือยัง โอ้ เราทำ Modular Counter กับ Counter ได้แล้ว ไปอันที่สองต่อ หั่นเองทำเองทั้งหลัง อันที่สามเราก็จะเลือกเซตนี้ของคุณแฮร์รี่ที่เป็น texture ไม้เป็นการโชว์เนื้อลายไม้แบบนี้มองเข้ามามันก็จะดูมีมิติขึ้นเนาะฉะนั้นเตากับเครื่องดูดควันก็ต้องอยู่ร่องนี้ เพราะเป็นร่องที่กลางต่อสายตาเวลามองเข้ามาพอดี โอเค เรียบร้อยเท่ากับเงินหมดเจ้าค่ะ เหลือ สามพัน ไม่อยากจะได้ยินคำนี้เลยเงินหมด มันจะต้องกลับไปลำบากตรากตรำใหม่ แล้วเราก็ใช้เตาแบบนี้ดีไหมคะ เครื่องดูดควันก็ใช้จากเซตเดียวกันแบบนี้ ยังไม่ทันหาเงินให้สาวเลย ยังไม่ทันทำห้องพระเลย อยากจะให้สาวเข้ามาอยู่ด้วยแล้ว โอ้โห เราลืมไปได้อย่างไร มีดอกไม้ที่พวกเราจัดไว้แต่ยังไม่พึงพอใจถึงสองกระถาง เรามายัดตรงนี้เลย ยัดเลยยัดเลย วิญญาณแม่ค้าต้องกลับมาสิง มา start sell กัน แฟนสาวจะมาช่วยซื้อเหรอ แฟนสาวจะเปย์เราทุกอย่างไม่ได้นะหุยช่อเดียว สามพัน God what is going on สาวกำลังคุกเข่าขอแต่งงานค่ะ ขอย้ายเข้ามาอยู่เราปฏิเสธไป ขอแต่งงานถ้าเราปฏิเสธซิมจะอับอายอ่ะ แล้วคนเยอะมาก เป็นคู่มั่นก็ได้อ่ะเราเรารับค่ะ รับรับมั่นกันแล้วเรียบร้อย congratulations นะ
ปิดตาด้วยค่ะ ขออนุญาตมอบสร้อยคอแทนใจให้ก่อนแล้วกัน คือเขินมากที่ให้เขามาคุกเข่าขอเรา มาขายของต่อได้โปรดร้านยังเปิดอยู่นะ เฮ้ย กระถางเดียวขายออกไป หกพันสามร้อย ดิฉันชอบอ่ะ คนแบบสาวเอมม่าเนี่ย รู้ว่าใช่ก็ใส่เลยค่ะ เดี๋ยวดูแลสีเหลืองสีแดงนี่สักครู่แล้วเรามาดูกันว่าตกแต่งโซนห้องทานข้าวกับห้องครัวต่อยังไง ยอดเยี่ยม คืนนี้สิงเคาน์เตอร์อันใหม่ช่ำๆ เดี๋ยวนะ วันนี้ renovate อย่างไร ต้อง craft sink ล้างมือ แต่ตู้เย็นน่ะทุกคนมัน craft ไม่ได้ยังไงก็ต้องซื้อเนาะโอ้แสงเงาเข้าตรงตู้เย็นแบบพอดีมาก เดินได้เรียบร้อยแล้วก็ทำอาหารได้หรือเปล่า ยอดเยี่ยม เฮ้ย เครื่องดูดควันอันนี้ดีกว่า เป็นแบบมีไฟทุกคนดูดิ แล้วเราก็ต้องทำให้เขาเป็น built-in โอเค ก็จะได้เป็นการเล่น curve ประมาณนี้ อยากจะให้ skill วาดรูปขึ้นเร็วกว่านี้จังเลย ยังไม่มีรูปที่ถูกใจ มาทำ sink กันซะหน่อยจะได้วางตรงกลางเคาน์เตอร์ เราจะต้องซื้อหนังสือ skill ปั้นหม้อกันด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ปั้นได้แค่จานอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่เลเวลอะไรนะ เพิ่งจะอยู่ที่เลเวลหนึ่ง แบบนี้ดูเป็นไงคะ เราชอบใจ อู้ ฝั่งโชว์จานตรงนี้มีเก้าอี้นุ่มๆเล็กๆ ก็น่าจะนั่งสบายนะ มา ซึ่งก็คืออันนี้แมนมากแต่ทำงานเย็บปักถักร้อยเป็นทุกสิ่งอย่าง ถักเรียบร้อยอยู่ในกระเป๋า ซึ่งก็คืออันนี้เข้าไหมเดี๋ยวลองวางไว้ดูก่อนนะคะ ไม่ชอบเราค่อยเอาออกทีหลัง แต่เราว่ามันก็ดูนุ่มนิ่มดี ก็จะวางเตาอบตรงนี้ แค่เตาอบก็ สองพันแปดสิบ แล้ว เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศรษฐกิจสมัยนี้ไม่ง่าย วางสบู่ล้างมือที่ดูออร์แกนิกตรงนี้ และเงินเหลือ หนึ่งพันสามร้อย และอะเหลือไว้ใช้ชีวิตนิดนึงไปวาดรูปกันต่อค่ะ เฮ้ย มันจะทำให้ห้องสดชื่นสดใสถูกไหมฉันรักสิ่งนี้ สวยมากๆ เนอะเออไม่ต้องมาคุยกับเราได้ไหมอ่ะเขาบอกเขา sad มาก โอ้เรารีบทำห้องพักกันดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> มา start sale สามร้อยเปอร์เซ็นต์กันเชื่อมั่น เพราะว่าเป็นเวลาตีสี่ใครเขาก็ขายกัน มีคนซื้อไปแล้ว หกพัน จ้า โหรัวมากดูเลขที่ซ้อนกันนี่สิ อยู่ดีๆ ก็ดวงดีขายดิบขายดีทำให้ตอนนี้เรามีเงินหลังขายหมดถึง สองหมื่นสี่พัน ขอบพระคุณสำหรับกำไรในครั้งนี้ทุกท่าน ตรงนี้เราพึงพอใจแล้ว เราถือว่า complete แล้วมันจะเป็นแบบ clean clean minimal น้อยๆ วางของน้อยๆ ฉะนั้นเราจะขยับกันมาที่ห้องนั่งเล่นได้ละ ดูแลตัวเองเสร็จแล้ว ตรงนี้ถ้ามี shelf ชั้นหนังสือดีๆ ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเรานั่งอ่านหนังสือ skill ต่างๆ กันบ่อยมาก ฉะนั้นแล้วมา craft เฟอร์นิเจอร์กันอีก ชั้นไม้เล็กๆ จริงๆ รบกวนพื้นที่น้อยๆ แล้วก็วางหนังสือไม่กี่เล่มลงไป ให้เป็นโทนสีฟ้าเดียวกันกับรูปวาดเราก็ดีนะ จะได้มี element ของความสีสันในห้องนี้เล็กๆน้อยๆ การปั้นหม้อดินเผา หนึ่ง สอง สาม เอามาหมด ต้องเรียนรู้กี่ skill กัน ค่าหนังสือเฉยๆพันสองแต่ผนังเนี้ยมันดู abstract แบบ
ว่างๆเกินไปหน่อยนิดนึงไหมคะ ถ้าเอาอันนี้เจ้าประจำของเรามาช่วย ดูซิว่าจะ work หรือไม่ ปรากฏว่าชอบแฮะ ห้องครัวมองจากมุมห้องนั่งเล่นค่ะ เรียบร้อยสวยงามชอบมาก ตอนนี้ต้องอ่าน handiness ก่อนค่ะ เพราะว่าจะต้องทำโซฟา อ้าว อ่านไม่ได้ง่วงนอนน่าจะคว่ำแต่ละวัน อยากให้หนึ่งวันมี สี่สิบแปด ชั่วโมง เฮ้ย handiness กำลังจะเลเวลแปด ไม่มั่นใจว่าโซฟาอยู่เลเวลไหน ทุกคนดอกไม้เสียอีกแล้ว เหมือน mod จะเสียนะคะ mod ที่ทำให้ดอกไม้ไม่หมดอายุเสียแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องซื้อดอกไม้แต่งเองก็ได้อะงั้นเราเอาแบบนี้แทนเป็น mood tone ดิบๆไปอีกแบบ เลเวลเก้าแล้วค่ะ เฮ้ย พอแล้วพอก่อน ทำโซฟาได้แล้วจริงๆด้วย นี่ค่ะ ตัวที่หนึ่งใช้ไม้เยอะเลย จากนั้นมันก็ต้องมีโต๊ะจิบกาแฟใช่ไหมคะ จะได้มาเป็นตัวนี้ดูดีมาก แล้วก็วางเสื่อแบบนี้ตรงกลางเลย โอเคไหมเป็น mood ที่ไปด้วยกัน หรือว่าเราจะติดเป็นทีวีแบบภาพติดผนังอันนี้ไปเลย โดยที่ไม่ต้องมีโต๊ะวาง ประมาณแบบนี้ ส่วนมุมนี้ไปเรียนปั้นดินเผาแล้วเอามาวางกันน่าจะสวย ว่าแล้วก็เรียน craft ปั้นดินเผากัน ไหนดูสิคะเลเวลสองนี่น่าจะปั้นหม้อได้แล้วไหม ยังเป็นจานอยู่ดีอ่ะ อ่านต่อไปเลเวลสามเป็นแก้ว เร็วเร็วเร็วใกล้จะเลเวลห้าแล้วอีกจึ๊กเดียวเท่านั้นอีกจึ๊กเดียวโอเคเลเวลห้าวันนี้น่าจะปั้นมากไปกว่าเลเวลห้าไม่ไหวจริงๆ ฉะนั้นมาดูกันว่าได้อะไร ได้ของที่ระลึกไม่นะ หรือว่าเราปั้นอันนี้ไหมทุกคน pottery cup แล้วเรามาขยายขนาดเอาอะดูซิว่ามันจะเล็กแค่ไหน เล็กแบบเล็กเล็กอะเออ มันขยายขนาดได้ เนี่ยเราก็มาวางตกแต่ง เพียงแต่อันนี้อาจจะยังไม่เข้า เราก็ทำแบบอื่นไง อ่ะขายไปก่อน อย่าเพิ่งคว่ำ วี เจ วันนี้ต้องเสร็จห้องนั่งเล่นให้ได้ เดี๋ยวไปห้องอื่น ช้าไปมากกว่านี้ ลองสีเขียวสิโอ้เราว่าอันนี้ work สวยมาก แปลว่าเหลือแค่ห้องน้ำตรงนี้ เราก็จะไปสู่สวนนั่งเล่นหลังบ้าน ซึ่งน่าจะไม่นานนะ น่าจะแป๊บเดียว ก็จะได้ขึ้นชั้นสองแล้วงั้นเหรอ Feel like forever รู้สึกเหมือนยาวนาน ชั่วชีวิต ดูแลตัวเองสักครู่นะคะ ตื่นมาก็พบว่าผีก็เหงาเราก็ไม่สนุก ฉะนั้นมาคุยกันเองไหมน่าจะไม่มีเวลาเรียกแฟนมา ถามว่าลำสวยตายได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นบทสนทนาที่แก้เหงาไปพลางๆได้นะ เขาให้คำตอบเราด้วยเลยค่ะว่าเขาเสียชีวิตจากอะไร ลำสวยบอกว่านางเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ค่ะ แล้วศีรษะคุณหายไปไหนเหรอคะ ก็ไม่อยากจะถามเนาะ มันจะดูไม่สุภาพจนเกินไป แฟนสาวมาหา และหาได้กลัวผีหัวขาดตรงนี้ไหมอ๋อ เอมม่ามองไม่เห็นค่ะ คือ วี เจ มี sixth sense เราลืมไปเราซื้อ sixth sense มาต้องซื้อเป็นเตาแทนอะเพราะว่าแม้แบบเมื่อกี้จะสวยดีแต่ซิมทำงานไม่ได้จ้ะ
เราต้อง
รู้สึกติดขัดอย่างมาก เราลืมไปอย่างหนึ่งในห้องนั่งเล่น เราจะมาห้องน้ำได้ยังไง ลืมอะไรรู้ไหมลืมโต๊ะจิบกาแฟที่อุตส่าห์ craft ไป โต๊ะไม้ทรงกลมเล็กๆ แล้วก็วางตรงกลางน่าจะเหมาะที่สุดแบบนี้ แล้วก็มีจานวางผลไม้ตรงกลาง อุ้ยเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรอะ่ะ ส่งออร่าแห่งความเศร้าออกมาเต็มที่แล้วไฟกระพริบทั้งหลังเลย รอห้องพระสักครู่ได้ไหม ยังย้ำคิดย้ำทำกับห้องนั่งเล่นกับครัวยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อะ ลุย painting skill ต่อ นี่สี่จะไปห้า เลเวลห้าแล้วค่ะ อะ พอละ โอ้ สีฟ้าอีกแล้ว คือนางชอบฟ้ากับชมพูนะ วาดโทนเนี้ยทุกรูปเลยค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะ อันที่จริงอะ
รูปคลาสสิกจะช่วยได้ไหม โทนสีดีเลยนะ
ผลไม้สีเหลืองที่อยู่ข้างล่างก็มา match กันกับผลไม้บนโต๊ะเราพอดี
ต่อไปจะต้อง craft ชักโครกเพื่อให้ห้องน้ำข้างล่างสมบูรณ์ ชักโครกชักโครก สงสัยต้องเลเวลสิบแน่เลยทุกคน แปลว่าจะต้องอ่านหนังสือก่อน อ่านหนังสืออีกแล้ว วันแห่งการสลับไปอ่านหนังสือ
เอาละค่ะ จะขอจบ อี พี นี้ไว้ตรงนี้เนื่องจากเล่นยาวกว่าที่คิดอีกแล้ว เราเล่นไว้ครบทุก part แล้วเหลือแค่ตัดลง ฉะนั้น part ต่อไปจะตามมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ทุกคนเห็นวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy part นี้กันไว้เจอกันใหม่ค่ะ สักครู่เดียว